กราบสบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนอีกคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็เช่นเก่าเช่นเคยพี่น้อง ฮอดเวลาหิวอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้สิมากินไอ้ยำทะเลรวมมิตรพี่น้อง มาพี่น้องมา มื้อนี้ ลงมือนำกันพี่น้อง ซีมเบิ่งก่อนพี่น้อง นี่พี่น้อง นี่เป็นต่อนปลาหมึกพี่น้อง คักปานหยังพี่น้อง นี่พี่น้อง จัดเต็ม แนวกับก็มีหลากหลายอยู่พี่น้อง มีถั่ว แล้วก็มีแตงพี่น้อง แล้วก็ผักกาดพี่น้อง อันนี้เป็นกุ้งพี่น้อง ยำทะเลรวมมิตรก็สิมีเครื่องหลากหลายเนาะพี่น้อง มีเส้นนำพี่น้อง นี่พี่น้อง อันนี้เป็นตอนปลาหมึก จัดเต็มเลยนี่พี่น้อง เส้นก็สิกินยากจักหน่อยเนาะพี่น้อง หมากแตงก็พอดีกินนี่พี่น้อง แซ่บหลายพี่น้อง มื้อนี้กินแทนข้าวพี่น้อง พี่น้อง ก็เป็นกุ้ง สิมีหลากหลายอยู่พี่น้อง มีทั้งกุ้ง มีทั้งปลาหมึก แล้วก็ลูกชิ้น แล้วก็ปูอัดพี่น้อง มีไส้กรอกนำอีก ครบชุดนั่นแหละพี่น้อง เคี่ยมหัวขัวก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อพี่น้อง ผู้ใดเห็นคลิปก็ได้ ผู้ที่ติดตามแล้วก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ พี่น้อง เคี่ยมหัวขัวก็ได้กำลังใจจากพี่น้องเฮานี่แหละพี่น้อง ได้กำลังใจจากผู้ติดตามเนาะ ทั้งกินทั้งเว้าเนาะพี่น้อง ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง แซ่บหลายพี่น้อง น้ำดองจักบาทเนาะพี่น้อง ต่ออีกยกหนึ่งเนาะพี่น้อง สองยกสามยกพุ้นแหละพี่น้อง เพื่อสิอิ่ม นี่พี่น้อง อันนี้เป็นเส้น แล้วก็เห็ดเข็มพี่น้อง